เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตัดสินใจลุกขึ้นมาสร้างเศรษฐกิจของตัวเองจากสิ่งที่มีอยู่แล้วรอบๆตัววันนี้เราจะไปหาคำตอบกันที่บ้านนาคูหาครับคำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของหมู่บ้านเดียวแต่มันอาจจะเป็นคำตอบให้กับชุมชนอีกมากมายเลยก็ได้ที่กำลังมองหาหนทางของตัวเองอยู่เรามาดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาทำได้ยังไง เราจะค,อคอจ่อยๆเจาะลึกเรื่องราวนี้กันผ่าน5ประเด็นหลักๆนะครับเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนวิธีคิดการค้นพบสิ่งที่มีค่าในบ้านเกิดพลังของการทำงานร่วมกันผลลัพธ์ที่มันน่าทึ่งมากๆและสุดท้ายคือบทเรียนที่เราสามารถถอดออกมาเป็นโมเดลที่จับต้องได้เลยจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เลยนะครับมันมาจากเรื่องง่ายๆเลยคือการเปลี่ยนมุมมองจากเดิมที่เป็นแค่ผู้รอรับความช่วยเหลือมาเป็นผู้สร้างด้วยมือของตัวเองเรามาดูกันครับว่าแค่ความคิดที่เปลี่ยนไปนิดเดียวเนี่ยมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่องมูบ่บ้าไย วันเหมือนกับการที่เราค้นพบว่าเฮ้ยสวนหลังบ้านเรานี่มันเต็มไปด้วยขุมทรัพย์ล้ำผ้านี่นะแค่เราต้องรู้วิธีมองหามันเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นกาแฟาที่ปลูกแซมในป่าสาหร่ายที่อยู่ในลำธารหรือแม้กระทั่งความรู้ที่อยู่ในตัวของผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหมดนี่แหละครับคือสินทรัพย์ที่รอวันถูกปลูกให้ตื่นขึ้นมาและนี่แหละครับคือคุญแจดอกแรกที่นําไปสู่ความสําเร็จเลยก็คือการทําความเข้าใจอย่างลึกซึง้งว่าชุมชนของเรามีขุมทรัพย์อะไรซ่อนอยู่ในมือบ้างแล้วขุมทรัพย์ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือที่นี่เขามีเสาหลักทางเศรษฐกิจอยู่4ต้นเลยนะครับแต่ละต้นเนี่ยก็งอกงามมาจากรากฐานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทั้งเรื่องของคนสุกกาแฟจากผ้าไปจนถึงสาหร่ายเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาสร้างธุรกิจจากสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงแต่ละธุรกิจนี้คือบทพิสูจน์ของความช่างสังเกตจริงๆนะครับลองคิดดูสิครับเงินคนละร้อยสองกลายเป็นร้านค้าชมุมชนได้ที่ดินที่เคยว่างก็กลายเป็นไร่กาแฟออร์แกนิก ความรู้เก่าแก่ที่เกือบจะหายไปแล้วก็ถูกนํากลับมาสร้างเป็นผ้าย้อมครามราคาดีหรือแม้แต่สาหร่ายที่มันก็มีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วก็กลายเป็นขนมขบเคี้ยวที่สร้างรายได้ได้เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าในตัวของมันเองจริงๆเอาล่ะครับมาถึงอีกประเด็นที่น่าสนใจมากเลยก็คือการมีทรัพยากรดีๆอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอครับมันต้องมีพลังของความร่วมมือเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนที่สําคัญด้วย กระบวนการของเขานี่มันไม่ใช่แค่การประชุมธรรมดาทั่วไปนะครับแต่มันคือพิมพเขียวสู่ความสาเร็จเลยทีเดียวสังเกตดีๆนะครับว่าทุกอย่างมันเริ่มจากคนก่อนเสมอเลยคือการเปิดใจคุยกันแลกเปลี่ยนกันแล้วค่อยๆขยับไปสู่การลงมือทําอย่างเป็นระบบและสุดท้ายคือการมองหาพันธมิตรจากภายนอกเข้ามาช่วยเสริมนี่แหละครับคือสูตรที่ทําให้ไอเดียกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ และนี่คือจุดที่สําคัญมากๆเลยนะครับที่หลายชุมชนอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คือการสร้างความไว้วางใจผ่านระบบที่เป็นทางการการมีคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งจริงๆมีระบบตรวจสอบที่โปร่งใสมันทําให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของร่วมกันอย่างแท้จริงและพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อส่วนรวมครับ คนที่ฉลาดที่สุดก็คือคนที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้รู้ไปสัทุกเรื่องใช่ไหมครับบ้านนาคูก็เหมือนกันพวกเขารู้ดีว่าเมื่อไร่ที่ควรจะขอความช่วยเหลือการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเครือข่ายอื่นๆเนี่ยมันเหมือนกับการติดเทอร์โบให้กับโครงการของพวกเขานั่นเองครับทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้วนะครับนั่นก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากความพยายามทั้งหมดนี้ซึ่งบอกได้คําเดียวเลยครับว่ามันน่าทึ่งมากมาก คือถ้าเราจะวัดความสาเร็จของบ้านนาคูหาด้วยตัวเอนอย่างเดียวนะครับบอกเลยว่าเราคงพลาดหัวใจสําคัญของเรื่องนี้ไปเลยเพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงของที่นี่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในบัญชีธนาคารครับแต่อยู่ในรอยยิ้มของผู้คนและผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นตั้งหากความสําเร็จของพวกเขาเนี่ยมันเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเลยครับที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป3มทิศทางหลักๆก็คือเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเรามาดูกันทีละกิ่งเลยว่ามันออกดอกออกผลสวยงามขนาดไหนดูตัวเลขนี้สิครับชัดเจนมาก แค่กลุ่มย้อมผ้าห่มกลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกได้เฉลี่ยถึงเดือนละ5 0 0 0ถึง10,000บาทเลยทีเดียวลองนึกภาพตามกันดูนะครับเงินในกระเป๋าก็เพิ่มขึ้นจากรายได้เสริมแล้วรายจ่ายในบ้านก็ยังลดลงอีกเพราะมีร้านค้าชุมชนพอถึงสิ้นปีก็ยังมีเงินปันผลกลับมาอีกแถวอนาคตก็ยังมั่นคงขึ้นเพราะไม่ต้องไปฝากชีวิตไว้กับราคาผลผลิตทางการ,กรเกษตรที่มันผันผวนอีกต่อไปนี่คือความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่แท้จริงที่พวกเขาสร้างขึ้นมากับมือเลยครับ แต่ที่มันสุดยอดไปกว่าเรื่องตัวเงินอีกนะครับก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนครับจากที่เคยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าก็กลายเป็นคนที่มีทักษะมีความภูมิใจในตัวเองและที่สําคัญที่สุดเลยก็คือการที่คนหนุ่มสาวที่เคยจากบ้านไปเริ่มมองเห็นอนาคตแล้วก็กลับมาที่บ้านเกิดนี่คือสิ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้จริงๆครับและสุดท้ายพวกเขาพิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่าการทามาหากินเนี่ยไม่จำเป็นต้องทําร้ายธรรมชาติเสมอไปตาที่สมบูรณ์ขึ้นก็ให้กาแฟที่ดีขึ้นน้ําที่สะอาดขึ้นก็ให้สาห่าายทีมกขึ้น มันคือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาศาัยกันที่ธรรมชาติกับชุมชนต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันครับเอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเราจะมาสรุปบทเรียนสําคัญทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นโมเดลที่ชัดเจนและสามารถนําไปปรับใช้ต่อได้ทั้งหมดที่เล่ามานี่นะครับสามารถสรุปออกมาเป็นโมเดลบ้านนาคูหาได้เลยเป็นสูตรง่ายๆคือ 1. ค้นหาของดีในบ้านของเราให้เจอ 2. ใช้พลังของความร่วมมือเพื่อปลดล็อกศักยภาพของมันออกมาและ3ตั้งเป้าหมายไปที่ความสําเร็จที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่กําไรในระยะสั้นๆครับ ทำพูดนี้จากในรายงานโอ้โหมันสรุปทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบจริงๆนี่คือเป้าหมายสูงสุดที่ชุมชนแห่งนี้ทําได้สําเร็จนั่นก็คือการสร้างสมดุลที่แท้จริงระหว่างเศรษฐกิจชุมชนและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ